อิดาเทน jump เจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขา
のぼせて見える幻、すれ違い言葉なくしたいう肌。心のギザギザのナイフ、不自然に光放つタイミング。間違えちゃいけないわ、呼び戻そう消えた出来事、振り返りざま覗い出して切れないで黄色の糸、ここでもう一度固く結ぼうよ。君を取り巻く世界は忙しすぎるけど流れるよ、忘れないで。初めて胸躍らせた日、君が見渡す世界は大きすぎるけど無理じゃない。伸びるのも落ちるのも決めるのは君次第だよ。
หลังจากพวกของโชที่ได้กลับออกมาจาก X Zone นั้น ต้องพบกับการปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันของศัตรูที่มีชื่อว่าทีม X มาท้าแข่งอิเดเทน Battle Dark Emblem ที่ควบคุมพวกเขาอยู่คืออะไรกันแน่
ไปได้
พวกโชจึงตัดสินใจกลับสู่ X Zone อีกครั้ง เพื่อค้นหาความจริงทั้งหมด
โอ้ โอ้ยจะ เออที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ บอกจะ เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนปลอดภัยหรือเปล่า
นะ
ดูท่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
พี่ฮะ พี่
ฮะอายุมุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ เฮ้ยโชคดีจังที่ทุกคนปลอดภัยอ่ะ
มากุโตะจังในที่สุดจะก็พูดได้อีกครั้งแล้ว
ว้าย
เอา
น้องฮูกพูดได้อ่ะ
เย้ย
เอ
ฉันน่ะไม่ใช่นกฮูกธรรมดานะแต่ชื่อว่าโฮสุเกะต่างหาก
อ๋ออายุมุน่ะน่าจะเพิ่งเคยเห็นโฮสุเกะพูดเป็นครั้งแรกเลยสิเนี่ย
ก่อนหน้านี้น่ะฉันก็เคยบอกนายแล้วนี่นะแต่นายไม่เชื่อฉันเองต่างหากเล่า
ฉันไม่ใช่แค่พูดได้นะเรื่องอื่นๆฉันก็ทำได้ด้วยละ
โฮสุเกะนั้นสามารถพูดได้แล้วงั้นก็หมายความว่าที่นี่คือ X Zone สินะ
แต่ว่าที่เนี่ยมันที่ไหนกันล่ะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนี่เออ หรือว่าที่นี่จะเป็น
เฮ้ย จริงด้วยที่นี่มันเคยเป็นสนามสำหรับแข่ง Idaten Battle Tournament มาก่อนนี่นา
ตอนความจริงที่น่าตกใจพ่อของโชยังมีชีวิตอยู่
แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่รู้สิ แต่ยังไงเราก็ต้องรีบไปหาคุณยูกิจะดีกว่า
เฮ้ยนี่มันอะไรของมันกันเนี่ย
ที่ที่เราเคยอยู่ก่อนหน้านี้ทำไมกลายเป็นแบบนี้เนี่ย
เออใช่ X City จริงๆเหรอเนี่ย
ให้ตายเถอะ พวกเราไม่ได้อยากกลับมาในที่แบบนี้เลยนะเนี่ย
ฮะ เฮ้ย นั่นมัน
อะไรเหรอ
แค่นี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าที่นี่คือ X Zone จริงๆอะนะ
จริงอะ
คุณงาบุ
ฉันไม่ใช่คุณงาบุที่นี่ฉันต้องเป็นท่านงาบุสิ
เรื่องอะไรเหรอ
น่าสนุกดีนี่ฉันชักชอบที่นี่มากขึ้นแล้วสินะ
นี่งาบุ หรือนายคิดที่จะ
อย่ากังวลไปเลยพี่ชาย ฉันไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นแหละ
อย่างนั้นเหรอถ้างั้นก็ดีสิ
อืม
คุณยูกิ คุณผู้ว่า
มีใครอยู่ที่นี่บ้างครับ
ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยนะ
ที่โลกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
ฮะ มีอะไรเหรออายุมุ
เอ๊ะ เออก็แค่คิดว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไม่เห็นมีใครเลยนี่นะ
อืม
งั้นพวกเราไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เมื่อกี้ฉันรู้สึกว่ามีคนอยู่จริงๆนะ
คิดไปเองหรือเปล่าล่ะฮะยูมุ
ฮะ มีคนอยู่จริงๆด้วย
ว่าไงนะพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆนะมีคนจริงๆอ่ะ ดีละงั้นเดี๋ยวผมลองไปดูเอง
เดี๋ยวก่อนอายุมุเราต้องบอกพวกโชว์ก่อนสิ
ออกมาเลยเจ้าพวกขี้ขลาด
เย้ยเขาเปลี่ยนไปอีกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 
ใจเย็นๆแด้โอ้ย
อย่ามัวแต่หลบสิออกมาเลยออกมาสิย่า นี่ ดูข้างหน้าได้สินะ
โอ้ย
เอ๊ะ อายุมุไปไหนเนี่ยฮะ
อ๋อเมื่อตะกี้นี้ยังตามหลังเราอยู่เลยนี่นะ
อืม
โฮสุเกะก็ไม่อยู่เหมือนกันน่ะ
ไปไหนของเขาล่ะเนี่ย
หลงทางแล้วมั้ง ฮะ
เอ๊ะ
โคเอ ฮะดีใจที่เจอนายฮะ ฮะเออ
ส่ง Platinum Emblem มาซะ
แพลตินัมเอ็มเบลมเหรอ เป็นอะไรไปอีกเล่าโคเอ
ฮะ เอ็มเบลมนั่น เหมือนกับที่จิโร่นกับในกองมีอยู่เลยอะ
หรือว่านายเองก็
มาแข่ง Idaten Battle กับฉัน เดิมพันด้วย Platinum Emblem เดี๋ยวนี้
ว่าไงนะ
หรือว่าโคเอจับตัวอายุมุไปกันน่ะ
ได้เลยโคเอฉันจะแข่ง Idaten Battle กับนาย
เฮ้ยโชว์
โช
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเอาชนะโคเอแล้วก็ทำให้กลับมาเป็นโคเอคนเดิมให้ได้
เส้นชัยคือประตูเมืองที่อยู่ตรงนั้น
เข้าใจแล้ว
เกือบครึ่งสนามน่ะจมอยู่ในน้ำหมดเลย
ระวังตัวด้วยนะโช
อืม จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ จงร้อนแรงและดุดันให้เหมือนกับใจของฉันเลย อีดาเทน โก บันนี่ฮอป
เจ๋งมากเลยสมกับเป็นโชว์
ฉันขอ Platinum Emblem ไปแล้วนะ เฮ้ย
เออเออเออ หยุดนะโคเอนี่นายลืมแม้กระทั่งวิธีต่อสู้ของตัวเองเลยเหรอเนี่ยฮะ
หุบปากซะ Platinum Emblem ต้องเป็นของฉัน เคล็ดวิชาลับนินจาสูญญากาศ ผมมีดวายุขับไม้ทาจิ ยา
ลืมตาตื่นสักทีสิโคเอถ้าเป็นนายแล้วก็ต้องไม่ใช้วิธีแบบนี้แน่ ฉันจะทำให้นายตื่นเอง อีดาเทน jump ยอ
ไม่เป็นไรหรอกก็แค่สลบไปอ่ะ
โคเอ ฉันจะช่วยนายให้เป็นเหมือนเดิมเอง
อ้าอ้า
ทำใจดีๆไว้นะโคเอ
นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เหรอเนี่ย
ฮะโคเอ
อย่า อย่ามาโตะโช ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่
เขายังชั่วหน่อยอะ
กลับเป็นปกติแล้วสินะ
โชคุง
เออเออ ฮะ โอ้ คุณยูกิ ฮะ ฮะ อายุมุ
พี่ฮะ
เจ้าบ้าเนี่ยทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย
ขอโทษครับ พอเราเห็นคนแปลกหน้าขณะเดินตรวจตรานะครับ
ก็เลยคิดไปว่าเป็นคนร้ายจนใช้กับดักจับตัวมา
ไม่รู้เลยว่าจะเป็นน้องชายของคุณยามาโตะโชที่โด่งดังคนนั้นนะครับ
เด็กพวกนี้น่ะเขามีหน้าที่ตรวจตราแถวนี้นะจ๊ะไม่ได้คิดร้ายอะไรเลย ยกโทษให้พวกเขาเถอะนะจ๊ะ
คุณยูกิที่เอ็กโซนี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับบอกหน่อยสิครับ
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเอง เอ็กโซนน่ะกลับมาสงบสุขอีกครั้งจากความช่วยเหลือของพวกเธอ แต่ความสงบสุขนั้นน่ะมันไม่ได้ยืนยาวนะ
อะไรเนี่ยอะไรขึ้นน่ะ
ดูสิ
โอ้ยน่ากลัว สิบโน้นน่ะ
ฮะ Imperial X หายไป หลังจากนั้นก็มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าทีม X ปรากฏตัวขึ้นและเริ่มโจมตีนักแข่ง เอ็ม ที บี ทีละคนทีละคน
ทีม X เหรอ
นักแข่ง เอ็ม ที บี ที่ถูกติด Dark Emblem เข้าจะเกิดภาวะ Dark Change และถูกความชั่วร้ายครอบงำจิตใจ พวกมันจะคิดเพียงแค่ที่จะเพิ่มจำนวนพรรคพวกให้มากขึ้นแล้วก็แย่งชิง Platinum Emblem มาให้ได้ ต่อให้เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งอย่างโคเอก็ตามที โคเอเขาพยายามช่วยปกป้อง X-City นี้ให้พ้นจากเงื้อมมือของทีม X แทนอาเธอร์ที่ออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับศัตรูนะจ๊ะ
แต่ในกลุ่มของมันยังมีผู้ชายคนหนึ่งที่ฝีมือร้ายกาจมาก ฉันก็เลยพลาดท่าเสียทีถูกติด Dark Emblem เข้าจนได้
ฝีมือระดับนายยังสู้ไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ
เจ้านั่นใช้ เอ็ม ที บี ที่ชื่อว่า Imperial Tiger มันมีลักษณะคล้ายกับ Imperial X มากเลยแล้วนะ ฉันไม่รู้ตัวจริงของมัน ที่พอที่จะเห็นก็คือเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของมันเท่านั้น
Imperial Tiger ฮะ หมายถึงเจ้านั่นสินะ
ตอนที่ฉันถูกถอด Dark Emblem ออกความทรงจำเกี่ยวกับทีม X ก็จะโดนลบไปด้วยนะ ขอโทษด้วยที่ฉันจำอะไรตอนที่ถูก Dark Change ไม่ได้เลย
คุณยูกิ แล้วชาวบ้านเป็นยังไงกันบ้างครับ พวกเขาน่ะพยายามหลบซ่อนตัวเพื่อไม่ให้ทีม X พบได้นะจ๊ะ แต่ถ้าพวกเขารู้ว่าโชคุงกลับมาแล้วก็คงจะดีใจมากเลยล่ะ แล้วก็เรื่องของชิโดะเคียวอิจิ พี่ของมาโกโตะจังนะนะ เขาได้ช่วยเหลืองานสร้าง X Zone ขึ้นใหม่ พร้อมกับพวกเราอยู่พักหนึ่ง และแล้ววันหนึ่งเขาก็บอกว่าต้องการจะไปค้นหาอะไรบางอย่าง จึงแยกตัวออกไปจาก X City หลังจากนั้นมาก็ไม่มีการติดต่อจากเขาอีกเลย พวกเราเองก็เป็นห่วงเขามากเหมือนกัน
เออแสดงว่าพี่ไม่ได้อยู่ในเมืองนี้แล้วสินะคะ
จ้ะ
เออเออคุณยูกิครับ ผมเองน่ะก็มีเรื่องอยากจะถามเหมือนกันนะครับ
ฮะ
เกี่ยวกับพ่อของผมน่ะ
เอ๊ะ
ก่อนจะพูดเรื่องนั้น ฉันมีที่ที่หนึ่งอยากให้เธอเห็นก่อน ตามฉันมาได้เลยจ้ะ อุปกรณ์พวกนี้สุดยอดเลย
ฮะ อืม
หืมมีอะไรเหรอพี่
ฉันแค่รู้สึกไปว่ามุมนั้นน่ะมันเหมือนกับโรงรถที่บ้านยังไงก็ไม่รู้สิ
จะว่าไปมันก็
หืม
ฮะ
โอ้นี่น่ะเหรอคือเฟรมไคเซอร์กับเนฟจูนที่เขาล่ำลือกัน
ฉันขอแนะนำนะ นี่คุณอิชิบาชิกับคุณฮอนดะ
เอ่อยินดีที่ได้รู้จักครับ
โธ่นี่ก็เป็น เอ็ม ที บี ที่แปลกเหมือนกันนะเนี่ย
คล้าย Imperial X มากทีเดียวแต่ขนาดมันเล็กไปหน่อยนะ
คุณยูกิครับ สองคนนี่คือ
ทั้งสองคนน่ะคืออาจารย์เรื่อง เอ็ม ที บี ของฉันเอง แล้วก็ยังเป็นคนที่ทำงานร่วมกับพ่อของเธอที่นี่ด้วยนะจ๊ะ คนนี้ล่ะ
อืม
เอ๊ะ
ฮะ
กับพ่อเหรอแต่พ่อของผมเขาตายเพราะว่าหน้าผามันถล่มขณะแข่งนี่นะทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะ
ก่อนหน้านี้ฉันเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่า พวกเราน่ะได้เปิดเส้นทางสู่ X Zone เพื่อเรียกคนที่จะสามารถซ่อม Imperial X ได้มาที่นี่ จำได้ใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งคนคนนั้นก็คือพ่อของเธอไงล่ะ
ฮะพ่อของผมเหรอ
ตอนที่พ่อของเธอถูกหน้าผาถล่มใส่นั่น
ว้า
ก็บังเอิญที่เส้นทางนั้นถูกเปิดขึ้นพอดี พ่อของเธอยอมที่จะซ่อม Imperial X ให้ในที่สุด
เขาคนนั้นเป็นอัจฉริยะด้านเครื่องกล และก็เป็นนักแข่งฝีมือเยี่ยมอีกด้วยนะ การที่พวกเราสามารถซ่อม Imperial X ได้ทั้งหมดก็เป็นเพราะเขายามาโตะทาเคชิจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะ ถ้าฉันรู้ว่าเธอเป็นลูกของเขาแล้วก็ คงจะบอกเรื่องนี้กับเธอได้เร็วกว่านี้แน่นอนเลย
ว่าแล้ว พ่อยังมีชีวิตอยู่จริง ๆ ด้วยอะ
ฮะ
อายุหมูนายได้ยินหรือเปล่าอะพ่อยังมีชีวิตอยู่นะ
อ๋อ พ่อยังมีชีวิตอยู่ ฮะ
ดีใจจังเลยอะพ่อก็ยังไม่ตาย พ่อยังไม่ตาย
โอ๊ย
ยังไม่ตาย
ฮะ อุ้ยพี่พอทีเถอะนะพี่
ดีใจจนน้ำตาไหลเลย
ยังไม่ตายเลย ฮะ
ฮะ
ฮะแล้วตอนเนี้ยพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
จ้ะ ก่อนที่เขาจะกลับโลกก็เกิดการไหลของพลังงานที่ผิดปกติ ทำให้เขาหายสาบสูญไป
แต่พวกเราคิดว่าเขาต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน
และต้องกำลังรอวันที่จะได้เจอพวกเธออยู่ไม่ผิดแน่นอน
อืม
อ๋อ
อืม
ทั้งสองคนน่ะดูดีใจมากเลยนะ
โอ้แหงอยู่แล้ว ก็เล่นได้ยินว่าพ่อที่ตายไปแล้วยังมีชีวิตอยู่นี่นะ
ขอโทษครับ
เนาะ
มีคนที่ชื่อชิโดมาโกโตะอยู่นี่หรือเปล่าครับ
ชิโดะมาโกโตะนะฉันเองจ้ะ
เมื่อกี้ผมเจอคนที่นอกเมืองบอกว่าให้ช่วยฝากสิ่งนี้มาให้นะ
คนที่ฝากมาเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ใช่คนที่ถูก Dark Change ครับ ดูเป็นปกติมากเลยอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ระวังหน่อยนะมาโกโตะ
อ๋อพี่เหรอ
มาโกโตะ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะพี่ปลอดภัยดี ฐานกำลังของทีม X อยู่ที่อีกใจกลางหนึ่งของ X Zone บนเกาะ Imperial Island จงรีบไปที่นั่น ถ้าไปถึงได้ความลับทุกอย่างจะถูกเปิดเผย พี่จะไปรออยู่ที่นั่นนะ ส่วนอีกเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลของพ่อของยามาโตะโช
เอ๊ะ เรื่องของพ่อฉันเหรอ ฮะ นี่ชิโดะมันคืออะไรกันแน่ฮะไอ้ Imperial Island อะไรเนี่ยนะ
พี่คะพี่
ชิโดะ
หายไปแล้วอ่ะ
คุณยุกิครับ Imperial Island เนี่ยคือ
Imperial Island เป็นเกาะที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นดินแดนแห่งการค้นพบอารยธรรมโบราณของโลกใบนี้จ้ะ ไม่มีใครรู้รายละเอียดอื่นนอกจากว่ามันอยู่ทางสุดทิศตะวันตกของ X Zone นี่นะ
สุดทิศตะวันตกของ X Zone เหรอ
พี่อยู่ที่นั่นสินะคะ
แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับพ่อของโชด้วยนี่นะ
โอ้งั้นเราต้องไปที่ Imperial Island ซะแล้ว
อืมไปกันเถอะ
แต่ว่าทีม X เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากนะถ้าไปโดยไม่วางแผนแล้วก็
สบายใจได้เลย
พวกเราจะดัดแปลง เอ็ม ที บี ของพวกเธอเพื่อไม่ให้แพ้ทีม X เองไม่ต้องห่วงนะ
ดัดแปลงเหรอ
เราสามารถเพิ่มขีดความสามารถของ เอ็ม ที บี ของพวกเธอให้มากขึ้นได้ด้วยเทคนิคที่พ่อของเธอสอนไว้ให้เนี่ย
เฮ้ยเยี่ยมไปเลยนะโช
ถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากจะช่วยดัดแปลงให้บลัดดี้แฟงของฉันด้วยเหมือนกัน
ฮะ ฮะงาบุ
สเมจิมะงาบุแกมาทำอะไรที่นี่ อย่ามองกันแบบนั้นสิโคเอ ฉันสำนึกผิดเรื่องที่ผ่านๆมาแล้วนะ ขอให้ฉันได้ช่วยในการกำจัดพวกทีม X ด้วยคนสิ
ช่วยอย่างนั้นเหรอ
อืม
ถ้ามีอะไรที่พวกเราพอจะช่วยได้ก็อยากจะช่วยนะ
ถ้างั้นเอาแบบนี้ไทกะ
อืม
ต่อจากนี้นายจะต้องคอยเฝ้าและปกป้องคนที่นี่แทนฉัน
ฉันน่ะเหรอ
ฉันเองก็จะไปร่วมค้นหา Imperial Island ด้วยดังนั้น เลยอยากให้นายช่วยดูแล X-City แทนหน่อยนะ เพราะต่อให้งาบุคิดเล่นตุกติก ก็คงจะทำอะไรไม่ได้ถ้านายยังอยู่ที่นี่เนี่ยจริงไหม
โอ้สรุปว่าเป็นเหมือนตู้ประกันสินะเนี่ยโอ้
ฉันน่ะยังไงก็ได้พี่ชาย
เฮ้ยงาบุ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฉันช่วยพี่ได้อยู่แล้ว เพื่อความสงบสุขของ X-Zone ไงล่ะ
นี่คืออินเตอร์เทนไบของพวกเธอที่พัฒนาขึ้นแล้วไงล่ะ
อ๋อนี่นะเหรอเฟรมไคเซอร์ที่เกิดใหม่น่ะ
อืม พวกเราน่ะใช้ตัวรถเดิมบวกกับวิทยาการของ Imperial X เข้าไป และยังได้ติดตั้งชิ้นส่วนที่มีคุณสมบัติเฉพาะให้เข้ากับร่างกายของพวกเธอด้วยนะ
<laughs> ถูกใจจริงๆเพียงแค่นี้ฉันก็สามารถเอาคืนพวกทีม X ได้แล้ว
ฉันขอไปคนเดียวแล้วกันนะ อยากจะไปดูอาการของน้องฉันด้วยนะ
คิคุจังไม่ได้อยู่ใน X-City เหรอ
อืม อาการป่วยของเธอน่ะแย่ลงนะ ก็เลยให้รักษาตัวอยู่ในสถานที่ที่บรรยากาศเหมาะสมซะหน่อยเอาละแล้วเจอกันนะ
ฉันก็ขอแยกไปเหมือนกัน พอดีไม่ค่อยชอบเดินทางแบบกลุ่มอะนะ
ไปกันได้แล้ว
ท่าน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 ครับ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 
สำหรับพวกเธอน่ะฉันมีของดีจะให้ด้วยนะ นั่นมัน <laughs> รถบรรทุกของรุ่นใหม่ไงล่ะจ๊ะ รุ่นนี้น่ะสะเทินน้ำสะเทินบกด้วยก็คงจะมีประโยชน์มากกว่าเดิมแล้วนะ
ยอดไปเลย
อืมดีละถ้างั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันเลย
ท่ามกลาง X-Zone ที่เปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายลง พวกของโช ก็ยังได้พบกับแสงแห่งความหวัง ว่าชิโดะและพ่อของโชยังปลอดภัยอยู่ Imperial Island ที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปนั้นจะมีอะไรรอคอยพวกเขาอยู่อีกกันแน่ และทีม X นั้นจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ การเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นอีกแล้วครับ
君と出会ってから僕の中の何かが優しくそっと音も立てずに変わり始めた。こんなに素直になれたよ。この気持ち君に今届けるよ。君とシャララララララ手をつないでシャララララララ何があってもこの手は離さない。伝わってくるぬくもり胸の奥で感じてる。夢の中でも僕は探してる。いつでも君のことを。
ผมอายุมุครับ การจะช่วยผู้คนที่ถูก Dark Emblem ติดทำให้กลายเป็นคนที่มีจิตใจชั่วร้ายไปเป็นเรื่องที่ลำบากมาก พวกเราต้องรีบไปให้ถึง Imperial Island เพื่อหาวิธีช่วยเหลือทุกคนโดยเร็วที่สุด ผมเองก็จะพยายามให้เก่งขึ้น เหมือนพี่ให้ได้เร็วๆ จะได้มีประโยชน์กับทุกคนเอ๊ะจะแข่งกับผมด้วย Idaten Battle เหรอ ตอนต่อไปของ Idaten jump เจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขา พุ่งทะยานไป Imperial Dragon ข้าจะชนไม่เลี้ยงเลย